เปรียบเทียบสถิติก่อนชกศึกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 นะครับมีมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 ด้วย เริ่มกันที่คู่เอกครับเพชรพระเบกคอมเพล็กซ์นะครับเจอกับทางเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนเพชรครับมีประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกได้นะถือว่าเป็นมวยฝีมือบวกเข่าครับสำหรับเจ้าตัวนี้ส่วนเพชรรุ่งเรืองนะครับก็เป็นมวยประเภทวงในเหนียวหนึบเหมือนกันครับช่วงเกมยาวๆนะมีช่วงซ้อมกับเฮียตีนี่ก็แข็งแกร่งแข็งแรงตอนนี้ก็ไปซ้อมที่บ้านแล้วนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณนั่นแหละครับสำหรับเจ้าเพชรรุ่งเรืองชกกันที่พิกัด 129 ปอนด์ครับเพชรรุ่งเรืองสูงกว่าครับสูง 174 ส่วนเพชรเนี่ยสูงอยู่ที่ประมาณสัก 168 ครับเพชรอายุ 21 ปีเพชรรุ่งเรืองอายุ 25 3 ฟอร์มหลังนะครับไปดูของเพชรรุ่งเรืองก่อนเพชรรุ่งเรืองชกไว้ 24 พฤษภาคม 2567 ครับศึกมวยวันวันศุกร์ก็ชนะน็อกยก 4 สุภชัยเล็ก1ซับใหญ่แล้วก็ต่อมาครับชนะไว้เมื่อวันที่ 23 เมษายนนะครับแกชนะเพชรวันชัยวอสังประภัยก่อนหน้านั้นครับแพ้ก็แพ้กับเพชรวันชัยวอสังประภัยครับนี่คือฟอร์มในปี 2567 ของเขานะครับถ้าก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปแกจะชกกับทางสมรักน้อยมวยเด็ด 789 นะครับตอนนั้นแกแพ้สมรักน้อยมวยเด็ด 789 ประมาณสักเดือนพฤศจิกา 2566 ครับส่วนทางเพชรนะครับเพชรในชกไว้ที่ RWS ราชดำเนิน World Series ครับแกชนะน็อกยก 1 นอโมฮัมเหม็ดเวนัมมวยไทยครับก่อนหน้านั้นแกก็ชนะน็อกสมิงดำฉอจรบุญย้อนกลับไปอีกครับแกชนะวินสิตเจนิมถ้าปี 66 ที่ผ่านมาต่อยไว้ 26 ธันวาครับแกชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์เบียดบูสู้ดีครับต้นเพชรมาก่อนแน่นอนครับนะครับเพชรน่าจะต้องเดินบุกก่อนในช่วงจังหวะแรกๆแต่ว่าถ้าเกมยาวๆผ่าน 3 ยกได้นะครับแล้วก็ 3 ยกเนี่ยดูเบียดเบียดแล้วก็เพชรรุ่งเรืองก็น่าจะถึงคราวเขาแล้วครับจังหวะจับคอวงในดูว่าเพชรรุ่งเรืองได้ช่วงชกที่ยาวกว่านะครับมองว่าวงในเบียดกินได้ครับแต่ว่าเพชรเนี่ยก็น่าดูน่าชมนะลุ้นนับน็อกได้เลยนะครับอาวุธหลากหลายกว่าครับสำหรับเพชรครับจริงๆหลายคนก็ว่าจะให้เพชรเป็นทีเด็ดนะแต่คู่นี้ผมชอบเพชรรุ่งเรืองอะนะครับชอบเพชรรุ่งเรืองจริงๆนะครับส่วนตัวแบบนี้เลยครับคู่ต่อมาครับคู่นี้ก็น่าดูน่าชมครับ128 ปอนด์เพชร9ล้านเจอมังกรทองผมมองว่าต้นๆเนี่ยมังกรทองมาก่อนแน่ครับเก๋าเกมเก๋าประสบการณ์กระดูกประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่เพชร9ล้านสิงห์มาวินแข็งแกร่งแข็งแรงครับตามสไตล์ของค่ายมวยสิงห์มาวินที่เบียดเบียดก็สู้ได้ก็ต้องดูต้นๆก่อนว่าจะเบียดกับมังกรทองได้ดีแค่ไหนขอแค่มังกรทองนะครับทำให้เห็นก็อาจจะดูดีขึ้นมาแล้วนะครับมังกรทองครับอายุ 26 ปีสูง 168 ครับนักชกจากพลับพลาชัยบุรีรัมย์มวยขวาครบเครื่องเลยครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชร3ไฟหลังนะครับเขาก็มีแพ้แตกให้กับเมาคลีพุ่มพันม่วงครับที่มวยไทย7สีแล้วก่อนหน้านั้นก็ชนะน็อกยก2เอ็กซ่าสจโต้งปราจีนนะครับมีต่อย RWS ชนะคะแนน KY นะครับส่วนเพชร9ล้านสิงห์มาวินครับนักชกวัย 20 ปีเจ้าของส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับอำเภอสิงห์นครจังหวัดสงขลาเป็นที่ตั้งครับค่ายมวยสิงห์มาวินก็ซ้อมอยู่นี่แหละครับ3ไฟหลังครับ 27 เมษาศึกรวมใจชาวสุราษฎร์แก แพ้ให้กับสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับฟอร์มกันนั้นแกชนะก้องภพวอสุขสันต์และย้อนกลับไปอีกครับเดือนกุมภาครับแพ้คะแนนให้กับเพชรบุญชอบสอผ่านราชส่วนไฟแรกของปีนี้นะครับวันที่7มกราครับแกแพ้ให้กับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์ครับคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรเก้าล้านสิงห์มาวินครับคิดว่าเบียดกินได้ในช่วงท้ายๆครับถามว่ายากไหมก็ยากครับแต่ต้องผ่านยก3ไม่ได้และยก4ต้องสูสีนะครับยก4ต้องสูสีหรือไม่ก็ต้องไปเบียดกินบทกินยกที่4นี่แหละครับน่าดูน่าชมครับชื่นชอบไปที่เพชรเก้าล้านสิงห์มาวินครับน่าเสือดีมากๆครับมวยตัวนี้คู่ต่อมา113ปอนด์ครับเป็นมวยรอบปูนเสือใครดีกว่าครับจริงๆหน้าเสือทุกอย่างตอนนี้เขามองไปที่นิติกรกันนะครับแต่ว่าผมเชียร์ใครผมเชียร์เป็กนะครับแต่ว่าถ้าตามเชิงจริงๆวันนี้น่าจะเบียดกันสนุกเลยครับทำไมถึงเป็นนิติกรครับนิติกรเนี่ยถือว่าวงในก็ได้นะครับแล้วก็รูปร่างช่วงชกดีนะครับดีกว่าเยอะเลย172เซนติเมตรครับเขาก็ดูกันตรงนี้แหละครับแต่เรื่องของความดื้อความบู๊ความบุกนะครับเป็กเนี่ยก็ไม่เป็น2รองใครเหมือนกันนะครับน่าดูครับก็ต้องเอาแรงเข้าสู้สำหรับเป็กในไฟนี้นะแต่ว่าถามว่าออกว่าใครชนะใครจะได้เปรียบแน่นอนครับนิติกรมาได้เปรียบอยู่แล้วครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงวงนอกผมว่านิติกรยังดีกว่าอยู่ส่วนเป็กเนี่ยจะมาสไตล์ไหนนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะดึงได้ยาวแค่ไหนนะครับถ้าตามเชิงเลยอย่างนี้ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นิติกรนะครับ3ฟอร์มหลังของนิติกรมีชนะคะแนนเจ้าหน้าที่พดุงชัยมวยไทยยิมครับ28 เมษายนก่อนหน้านั้นก็ชนะนะครับศิลาชัยสทแมนนครระยองนะครับย้อนกลับไปอีกแกชนะเพชรตะวันเพชรจินดานะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยประมาณเดือนธันวานะครับแกก็ชนะโรโบคอปอาวุธอุดรครับส่วนเป็กนะครับเป็กก็มีชนะคะแนนใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองครับมีชนะน็อกยก2ฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวมีชนะคะแนนยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับแล้วก็มีชนะนิวปกรณ์สอโชคมีชัยเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันมันก็ต้องเป็นแบบโอ้โหลุ้นแบบนับน็อกหรือว่าตีให้เจ็บๆตีให้อยู่ๆไปเลยนะครับเป็กถึงจะสามารถเอาชนะได้เพราะว่าถ้าหากมาเล่นหลักเหลี่ยมชั้นเชิงหากผ่าน3ยก4ยกแล้วยังทำอะไรไม่ได้นะครับหรือว่า3ยกแล้วยังดูไม่ได้เป็นต่อสำหรับเป็กแล้วผมว่ายากนะครับเพราะว่านิติกรน่าจะเก็บอาวุธได้หมดเลยหลักเหลี่ยมชั้นเชิงเก๋าเกมใช้ได้สำหรับนิติกรครับนักชกจากกระบี่นะครับก็สูง172อย่างที่บอกนะสูง172ในช่วงชกยาวกว่าพอสมควรเลยเพราะเป็กแกสูงแค่164เองนะครับคู่นี้ผมมองว่านิติกรได้เปรียบอยู่นะครับถ้าเป็กไม่มาแกร่งจริงเนี่ยผมบอกเลยว่างานยากมากๆนะครับนิติกรน่าจะลอยลำครับคู่นี้แล้วก็มียอดนาทีกับโชคพิชิตครับ คู่นี้ยอดนาทีอาวุธหลากหลายครับส่วนโชคพิชิตก็ลุ้นเกมวงในคล้ายๆกับคู่ที่แล้วเลยนะครับคล้ายๆคู่ที่2เลย แต่ว่าบอกตรงเลยคู่นี้ผมยังมองว่ายอดนาทีได้เปรียบอยู่นะครับโชคพิชิตถ้าไม่มาแบบแกร่งจริงไม่มาบู๊บุกจริงนะครับตรงนี้อันตรายเลยสำหรับโชคพิชิตนี่อย่าดึงเชงเด็ดขาดครับต้องเดินบุกเดินใส่เลยตั้งแต่ต้นๆนะครับวัดกันที่การฟิตซ้อมวัดกันที่เรื่องของความแกร่งเลยทีเดียวยอดนาทีอายุ16ปีครับสูง168นักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับเป็นมวยฝีมือนะซ้อมที่ค่ายมวยพดุงชัยมวยไทยยิมจังหวัดพิษณุโลกนี่แหละครับส่วนโชคพิชิตครับนักชกจากเพชรบูรณ์ครับสูง 170ครับอายุ 17 ปี ก็เป็นมวยบู๊ครับที่ค่ายมวยวอสุขสันต์จังหวัดเพชรบูรณ์เทียบ 3 ฟอร์มหลังนะครับยอดนาทีแกชนะน็อกยก 4 สายนาทีสอรุ่งโรจน์แพ้นิติกรสวนน้ำทันคีรีครับชนะนินพลันชัยชนะนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับถ้าแพ้ก็แพ้ให้กับเป็กครับก็ต้องแนวนี้แหละครับถ้าจะถามว่าโชคพิชิตจะมายังไงก็ต้องมาเหมือนไฟที่เป็กชนะยอดนาทีอ่ะนะครับต้องเบียดติดๆจริงๆต้องบู๊ให้เห็นจริงๆต้องแบบบทให้มันหักตั้งแต่แรกๆไปเลยฟอร์มของโชคพิชิตบ้างนะครับ3ไฟหลังครับแกมีชนะคะแนนใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองชนะฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวครับก่อนหน้านั้นก็แพ้กับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองแล้วก็ไฟแรกไฟเปิดตัวในปี 2567 แกชนะน็อกยก 2 เพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างครับจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์มวยมันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับมวยคู่นี้ก็ยังมองว่ามีสิทธิ์ชนะมีสิทธิ์แพ้ได้ทั้ง2คนเลยแต่ผมยังชอบไปที่มวยฝีมือนะครับผมชอบมวยอาวุธหลากหลายครับผมชอบยอดนาทีนะครับสำหรับมวยคู่นี้ก็บอกตามตรงครับพอเป็นมวยรอบแบบนี้แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับการหวังที่จะไปเป็นแชมป์ครับบางทีไฟเป็นไฟแบบชิงไปแล้วไฟตัดเชือกไปแล้วนะครับก็ต้องใส่เต็มที่ใส่หมดเหมือนกันอยู่ที่การฟิตซ้อมครับโชคพิชิตจะมาแกร่งแค่ไหนถ้ามาแกร่งๆเดินบี้บี้บี้เลยนะครับแล้วก็โดนเตะเสริมอะไรมาก็ไม่ยุบไม่ช็อตบังอาวุธได้เนี่ยในการที่จะเดินบุกเข้าไปผมว่าก็เบียดสู้ได้เหมือนกันแต่ถามว่าออกชอบใครครับผู้นี้ยังอยู่ที่ยอดนาทีครับคิดว่าดักได้หมดนะครับเดินเข้ามาเนี่ยดักออกอาวุธได้รวดเร็วกว่าครับเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆสะสมแต้มไปเรื่อยๆครบ5ยกน่าจะเอาชนะคะแนนได้ครับนี่เป็นสถิติที่นำมาฝากกันนะครับข้อมูลฟอร์มหลังของนักมวยในศึกมวยไทย7สีสัปดาห์นี้ครับกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ